กราบสวีดัสสวัสดีมิตรรักชาว Free Fire ทุกๆคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจับปืน AK เนี่ยไปลุย rank Grand นะครับทุกคนเรียกได้ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยฮิตที่สุดถ้าเจอตี้ไหนเนี่ยต้องมีปืนกระบอกนี้ AK มังกรฟ้าปืนดีๆใน patch นี้ถ้าเราเล่นจะดีหรือเปล่าและเราจะสามารถพาทีมที่เราสุ่มไปเจอเนี่ยแชมป์ได้ไหม ป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับทุกคน let's go
ไปตรงนั้น
เซ็นทรัลแล้วกันเฮ้ยมีคนไปวงฟ้านะเฮ้ยเอาวะ
ไปตรงนี้ ไปตรงนู้น ไปตรงนั้น
ไปตรงนี้ไปตรงนู้นไปตรงนั้น ไปตรงใดก็ได้ถ้าอยากไปอุ้ยมานะตีหนึ่งนะตีหนึ่งนะ ตีหนึ่งนะตีหนึ่งนะ เอาแล้ว
ตรงนี้คนเยอะไปตรงนั้น
มีคนมาลงกับเฮาครับหนึ่งตี
ไอ้เราก็อ่อนซะด้วย แล้วมึงนี่ก็แตกกันสิ
โอ้ my god เฮ็ดจึงได้ดีเนาะ ปึ๊บ
ได้ปืนแล้ว
ปืนอักมาหนึ่งกระบอก
โอ้ ยเขาได้ปืนอะไรล่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้าป้าป้าเออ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  ป้าโอ้
แจ็คข้างหลังแจ็ค ไม่ได้ลุง
โอ้
เขานั่งอยู่
เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหา
นู่นน่ะ
อะไรอะอะไรอะเราจะหมดอีกแล้วเห
และทำลายเลย
ชุบได้อยู่นะ
รอเฮ้ย ดูสิ
ชุบได้อยู่นะพี่หลบแล้วพี่หลบแล้วชุบได้อยู่
อุ้ย
พี่หลบอยู่ มีตัวนะระวังข้างหน้า
นี่ไงเอาให้แล้วเพื่อน
สวย
ขาดเราไปอ่ะ เดี๋ยวช่วยนายวะ
ขอบคุณนะ
ไอจี
ใช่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 
ลองไปต่อได้เรายังไปต่อได้
มีตัว
Double kill.
เราไปเอา AK กัน AK ก่อน
เดี๋ยวชุบแป๊บนึงนะเพื่อน
เขาบอกว่า AK แรง AK แรง AK แรงครับนี่นี่นี่ AK แรง AK แรง เฮ้ย my friend เฮ็ดอีหยังอยู่เทิงเฮือน my friend หาเฮาเนี่ยเด้อจักน้อยเอ้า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 เฮ้ยเฮ้ยมาเลยเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปืน ปังปังปัง
Triple kill.
สามีริมครับแหม่หวานเจี๊ยบ เราต้องไปเหยียบเหรียญให้เพื่อนเขาชุบครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราชุบเลยอ่ะเหรียญเราจะหมด เราให้เขาชุบกันเองเพราะเขามาถึง3คน
ไปที่คลังแสง
อู้ AK แม็กเทพมาแล้วว่ะเฮ้ย มาแล้ว อุ้ยโขบสี่โว้ย หวานเจี๊ยบ พี
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
่ชายครับ พี่ชายไปเซ็นทรัลกับผมไหมครับพี่เอ้ยไปดับเพลิงกับผมไหมครับ ไปฟาร์มของกันไหมพี่ นะครับพี่ตามมาพี่ตามมาเลย รอบนี้ได้คนตามแล้วทุกคน
น้องเป็น stream เหรอ
หวานเจี๊ยบ
น้อง stream เกมเหรอ
ไม่ครับพี่
ทำไมเสียงมันก้องก้องจังเลย
อ๋อ
แล้วไปเอาไอ้ตัววีมาจากไหนล่ะ
ที่แดดบู
ไม่รู้ครับ อ๋อรหัสพี่ครับอันนี้
ตัววีนะพี่เอามาจากอ๋อ
จำเสียงได้อยู่
พี่ผมก็เป็น stream อ่ะ
ดูทุกวัน
เขาเลยให้รหัสผมมาเล่น
อย่าเลย
<laughs>
อย่า
พี่รีเกมก่อนนะ พี่เขาบอกเสียงเรากล้อง เสียงเรากล้องมันก็ต้องรีเกมนะครับทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยรอหน่อยแล้วกันนะวัยรุ่นกำลังเข้าน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง ออกมาแป๊บเดียว รีบเข้าดี เข้าเลยเข้า ฮัลโหลพี่ พี่ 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 พี่ครับมีใครได้ยินผมไหม อ้าวเฮียจากเสียงกล้องสู่ไม่ได้ยินเลย ฮะ ไม่ได้คิว เฮ้ยแคนเจ๊หมวยบูหรือเปล่าวะเนี่ย การลำซิ่ง แม่งต้องเจอเดทลำเต้ยหน่อยวะ เชื่อเดทเต้ยโศกหน่อยเว้ยน้องชายเอาเฮ้ยแล้วเขาไม่ได้ยินเราเลยเหรอวะ
เปิดไมค์หน่อยครับ
เอาหายเลยอีนี้โอ้เฮีย ซวย ซวยว่ะเฮียจากไมค์กล้องสู่ไม่ได้ยินไมค์เลยว่ะเฮีย โอ้โหเฮ้ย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  มาดิโอ้โห3 เม็ด เฮ้ย เขาได้ยินเสียงเราแล้ว
Quadra kill.
เขาได้ยินเสียงเราอยู่นี่ว่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่ะพี่ก็ได้ยินพี่ได้ยินเสียงผมไหมพี่ พี่ครับ พี่ พี่ พี่ครับ โอ้ยงอกเอ้ย <laughs> เฮ้ยมันโหนสลิงเฮ้ยเฮ้ยโหนสลิงเฮ้ยลุงลุงลุง เฮ้ยมันโหนสลิงแล้วลุง โอ้โหลุง มันไปแล้วเนี่ย ชีวิตอุทิศให้กับคิวว่ะ ขออนุญาตเลยแล้วกัน ขออนุญาตแต่ไม่ได้หิวไม่ได้หิวคิวไม่ได้หิวอะไรหรอกแต่โหนมาแล้ว นี่แหละจุดไคลแม็กซ์ ช็อตไคลแม็กซ์เลยเนี่ยโอ้ยอย่ายิงผม โอ้ อย่ามีลูกไฟนะ อย่ามีนะโอเคอย่างนี้คุยกันได้อยู่ มาทำไมมาทำไม เจ็บนะ เจ็บนะผมว่าเขาเจ็บอยู่นะ
ขอของหน่อย
ต้องมีทัศยะว่ะ เฮ้ยสูบวิ่งไวแล้วก็ต้องมีไป เฮ้ยเอาเลยเหรอนาย เอาเลยเหรอเฮีย เฮียวัดกับผมเลยเหรอเฮ้ยเฮียมีสองว่ะ แล้วเราแม่งมีคนเดียวว่ะ เฮียต้องเจาะให้มันไม่มีพื้นที่เล่นว่ะ เฮ้ยแล้วอยู่ไหนได้บ้างวะเนี่ยโอ้ย เนี่ยมันอยู่ข้างบนครับพี่ชาย อุ้ยดีมากครับพี่ อุ้ยสวยครับพี่สวยสวยพี่สวย น้องหนึ่งครับน้องหนึ่ง อุ้ยเข้าไปไหนวะ อ๋อมันล่อมาหาเพื่อนนี่หว่า ไอ้นี่มันร้ายวะเฮ้ย พวกมันก็ AK เหมือนกันนะเฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
AK ช่วงนี้เขาฮิตกันนะทุกคน ปืนแรงๆขนาดนี้ใครจะไม่เล่นเนาะ อุ้ยเอาอีกแล้วว่ะอุ้ย อุ้ย AK ได้อีกหนึ่งคิวว่ะ สุดว่ะ เอ้ยแก๊งเราแม่ง on tour จัด นี่เราขึ้นซ้ายบนดีกว่าขวาล่างน่าจะไม่มีใครแหละ ไม่เปิดไมค์คุยกับเราเลยเหรอมะ
เปิดไมค์หน่อยครับ
เฮ้ย แม่งเจอเราโก5โก4เข้าไปอ่ะ แต่เราไม่ได้โกหกนะเว้ยเอาแค่โก5โก4เขาไม่คุยกับเราเลยเหรอวะ เกินไปว่ะเฮีย เฮียคือว่าไม่ใครคุยกับผมเลย ข้างหน้าเรามีคนเดียนไอ้ดอก ไอ้ตามมาหน่อยนะตามมาหน่อยนะ ตามมาหน่อยเด้อตามมาหน่อยเด้อ
ตามมา
ตามมาเนี่ยเด้อเอ้ยขับรถเนี่ยนี่ตุ๊กตุ๊กแบบ speed
รับทราบ
มาไอโชเดทนี่เขาไอโชสปีดเราไอโชเดท นี่ เดทโชห่วย เขาชนกำแพงวัดนะของเราชนอะไรดี ชนคนดีเปล่า ข้างหน้าครับอุ้ยข้างหน้านะข้างหน้านะ เปิด อุ้ยโอ้โหนัดละ29โอ้โห โอ้โหระเบิดระเบ้อระเบิดระเบ้อโอ้ยระเบิดระเบ้อโอ้ยระเบิดระเบ้อเฮีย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 ขึ้นมาเฮีย เว้ยไปแล้วไปแล้วเฮีย
ขอของหน่อย
ไปแล้วเฮีย ไปเฮียชนเลยนะเฮีย ชน ชนแล้วเฮียชนแล้ว ชนหนึ่งเฮียชนหนึ่ง ไปอีกหนึ่งเฮีย อีกหนึ่ง เฮียไปไหนเฮีย เฮียมาเฮีย
ขอของหน่อย
ตึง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 อุ้ย สวยเฮีย เว้ยเอาอ่ะ เจอ ไอเดทโชว์ว่ะ เดทโชว์สปีดว่ะ ของแท้ว่ะของแท้ว่ะ มันก็ต้องงี้อยู่แล้วป้าวะเราอ่ะ ตามมาตามมาลุง ลุงลุงข้างหน้ามีตัวลุง ตามมาตามมาตามมาลุง
ตามมา
ไปแล้วจ้า แถวนี้แหละมีคนยิงแคปซูล นี่ไง มันมีใครรอดด้วย อุ้ย อ่ะเกาะหาย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้ลุงเกาะผมหายลุง เว้ยไม่ไหวนะลุงไม่ไหวนะลุงไม่ไหวนะลุง ลุงอย่าเลยดีกว่าลุงอย่าเลยดีกว่าลุงอย่าเลยดีกว่าลุงเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยไปโดนมาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยหน่อย ฮะซวย ซวยว่ะเฮ้ยไม่มีเกาะเว้ยไม่มีเกาะเว้ย เฮ้ยซวยว่ะเฮ้ยซวยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะหมดตี้อ่ะเฮ้ยซวย เฮ้ย พี่ตั้งมาปิดหลังพี่แลกแท่นโดดพี่ แลกแท่นโดดแล้วดีดออกพี่เบอร์3
ขอบคุณนะ
มีแลกแท่นโดดทันนะพี่เปิดร้านค้าพี่ ช้อปปิ้งนิดนึง สวยพี่ได้ไหมได้ไหม สวยพี่แล้วตั้งไปบักบนพี่ไปบักบน ตั้งไปไป ไป ไปเบอร์4ไปโอ้โหคนมีเหรียญตาย พี่เอารถข้างล่างพี่รถข้างล่างรถสปอร์ตพี่รถสปอร์ตหลังค่อยปัญญาพี่ขึ้นรถก่อน พี่มันอยู่ใต้บ้านนะพี่ ไม่โคเกมเลยพี่ โอ้ยเกมแรกไม่สำเร็จว่ะ โอ้ซวยว่ะเฮีย โอ้จะเป็นเดทโชว์สปีดไอ้เฮียเอ้ยดิฟไปแม่งโดนว่ะ
<laughs>
แม่งโดนกระสุนนะเด้
พี่ไปนั่งดูไลฟ์อยู่ให้ลูกเล่น
โอ้โหให้ลูกเล่น เรียกลูกพี่มาคุยกับผมเลยเนี่ยนะพี่โอ้โหเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเรียกลูกมาเล่นเว้ย ไหนขอคุยกับลูกเขาหน่อยดิ ไหนวะ เขาเข้ามาเปล่าวะ ไม่ขอคุยกับลูกหน่อยไม่เอาลูกมาเล่นโอ้โหเอ้ยแม่งจบเลย อนาคตเดทโชว์สปีดโอ้ไม่มีใครเข้ามาเลยโอ้โหเอ้ย แม่งให้ลูกมาเล่นไม่พอแม่งไม่เข้ามาหาเราอีกโอ้ซวยมา ต้องกดใหม่อีกแล้วไป อนาคตมันไม่จบเท่านี้เว้ย AK เรามันจะต้องทรงพลังกว่านี้ ขึ้นรถขึ้นรถมาปืดปืด เฮ้ย โอ้โหกองกำลังเราแบบขึ้นรถโดยแบบไม่ได้นัดหมายอ่ะ สุดว่ะ เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์เปิดอะไรนะครับ เรียวๆเลย ขึ้นรถแบบไม่ได้นัดหมายนะ โหดูเอาอ่ะ เฮ้ยข้างบนแม่งชุบลอยว่ะผมว่าต้องมีคนลอยออกมาแน่ๆเลย คือเขาน่าจะไม่ลงเกาะหรอกมั้ง ไหนดูซิ มีคนลอยมาทางนี้เปล่า เจอลอยมาหรือเปล่า นี่เราเดินตามลายบุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็ชอบเดินลายนี้นะทุกคน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตอ่ะ เขาก็เดินลายนี้แหละครับเวลาเขาล่าคิวล่าอะไรอ่ะ แต่เราอ่ะมาไม่เจอใครเลยเอ้ยนี่ไงผมว่าละผมว่าแล้วเนี่ยลายบุรีรัมย์ มาดิลายนักแข่ง โอ้หลังต้นไม้ลูกพี่ เฮียไปหนึ่งเฮีย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยหาและทำลายเลย
ก็อยู่แถวนี้แหละเฮีย นี่ไงเฮีย เว้ย ผมว่าแล้วเดินลายนักแข่งเนาะ ผมว่าแล้วเฮีย เอ้ยแม่งเดินไลน์นักแข่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
โอ้ย
ของอยู่นี่
มาเราจะพาแก๊งเราขึ้นรถ มาปี๊ดปี๊ด มา ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ รถกำลังขี่ออกนะครับมาครับไปเอ้ย เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะไหนดูซิข้างหน้ามีอีกเปล่า มีอีกเปล่านะ ถ้าผมเห็นคนลงลานสกีนะผมคิดว่าอาจจะมี เอ้ยทำไมลงไปอย่างนั้นน่ะ โอ้ป้าโอ้โหป้าเปลี่ยนรถเลยอ่ะ โอ้โห
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้าเฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ป้านี่มาไอ้หนุ่มนั่นมันเศรษฐีนี่มา
ใช้ skill
เฮ้ยเอาเลยครับเฮียเอาเลยครับเว้ย ไม่ต้องช่วยเลยว่ะ เฮ้ยอันนี้จะงานดีนะเนี่ย นั่นที่จะผู้ใหญ่เล่น ขึ้นรถกันดีกว่า ไปสองน่าจะรอดอยู่แล้วมั้งให้เข้ามาด้วยกัน ตามมาเด้อตามมาเด้อ
ตามมา
มาเพื่อนจะพบศัตรูแล้วได้ไงวะ มันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาซวยละ ซวยแล้วบอกแล้วไม่ขึ้นรถกับพี่ไงสวยๆ พี่บอกหนูแล้วให้ขึ้นรถกับพี่ หนูไปขึ้นรถกับใครก็ไม่รู้น่ะคนแปลกหน้านั่นไงกูว่าแล้วไปขึ้นรถกับเขาอะ กูว่าแล้วมันต้องมีสักวันว่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้วป้า ให้ขึ้นรถกับผม รถเรามันเก่าอะ แต่มันไม่พาเธอไปตายไง เธอไปกับสุดหล่ออะเธอร่วงเลยอะ ทุบรอยแล้วกันรอยแล้วกันเอ้า มาด้วยคนสวย เฮ้ยอยู่หลังต้นไม้ครับอุ้ยเห็นนะเห็นนะ แขนโผล่แขนโผล่ขาโผล่แขนโผล่ขาโผล่ สวยงาม อ๋อนี่เป็นตี้ในเกาะแน่เลย
เยี่ยมเลย
เป็นตี้ในเกาะแน่เลยครับอันนี้ แล้วแบบ คือเราเสียมูดในการล่าคิวเลยอ่ะ การที่เราตายอ่ะ มันจะพาสาวไปตายทำไมวะไอ้คนเนี้ย เด็กไม่ดีเลย พากันไปตาย เฮ้ย ป้าเขาของมีแล้วว่ะไปดีกว่าพาป้าไปลุยดีกว่าไอ้ตัวนั้นทิ้งมาไว้นี่แหละ ชื่อก็ไม่ค่อยจะดีด้วย report ไปแล้ว มาป้ามา เราต้องไปกัน3คนนี่แหละไปรถเก่าๆนี่แหละเราจะไปรถหรูทำไมอ่ะเออรถหรูไปนี่แหละ ไอ้รถหรูมันคิดผิดตั้งแต่มันลงจากรถเราแล้ว รถเราช้า แต่ชัวร์ การที่เราไปช้าจะได้มีเวลาคิดถ้าเราไปไวเราจะคิดไม่ออกโอ้ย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 คุณหมอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคว่ำคว่ำโอ้ย แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าสงสัยอย่าสงสัยไม่มีอะไรหรอกอย่าสงสัย โอ้ยอย่าเบียนก่อนเฮีย เฮ้ยมีคนยืนวงอ่ะ เอ้าไม่หยุดเลยนะเอ้าเราไปแล้วนะไปแล้วนะเอ้าใครลงจากรถเราไม่รู้นะ รถเราไม่รอเนี่ย รถเราไปเลยอ่ะเอามาแล้วเวล90ด้วยป่ะ อุ้ยสุดว่ะเฮียเฮียเฮียอะไรวะเนี่ยเฮีย เฮียอะไรเนี่ยเฮีย ไป เห็นป่ะเธอเราบอกเธอแล้ว งานนี้เธอมากับเราอ่ะ เธอได้ทั้งคิว ได้ทั้งของ ฮะ น่าไปกับเรานี่แหละไปกับพี่ปลอดภัยแน่นอนหนู อุ้ยอุ้ยเบอร์3โดนแล้วว่ะเฮ้ยโดนแล้วว่ะ บอกแล้วอย่าลงรถไอ้เหี้ยเอ้ยซวยนะน่ะซวยนะ โอ้ยเสามายังไงวะเนี่ย map ไม่โหลดครับ map ไม่โหลดไม่เห็นเสาเมื่อกี้ น่าจะเป็นที่เกมนะครับอุ้ยขวามือ อุ้ย AK คมๆครับ AK คมๆครับ อุ้ยสวยว่ะสวยว่ะเฮ้ยเบอร์3มันเล่นดีเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้อยู่ อุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะอุ้ย มันละ30เลยเหรอ เฮ้ยอย่าไปทางนู้นน้องชายมันไม่ดี มาทางนี้ดีกว่า โอเคเราเริ่มกลับมาในสมรภูมิรบแล้ว
ของอยู่นี่
เรากลับมาแล้ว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 
ไปที่คลังแสง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ของเราเริ่มเยอะแล้ว เฮ้ย คนสวยเขาเปิดโดนไปโดนคนอ่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะน้องชายเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะน้องชายอุ้ยอุ้ยเยอะป่ะ คือไม่ใช่ตัวเดียวหรอไม่ใช่ตี้เมื่อกี้หรอ อ๋อมันหมดไปแล้วนี่ว่ะ อุ้ย เบอร์3ไป2เบอร์4ไป1เบอร์1ไป1อุ้ย น้องก็ มืออาชีพแบบสุดๆ เอาว่ะเฮ้ย ว่าแชมป์แน่เลยว่ะตาเนี้ย เฮ้ยเกมเมื่อกี้ลุงให้ลูกเล่นไงเกมนี้เรามาจริงไงเฮ้ยข้างบนมีอีก บนนี้เหรอบนนี้เหรอบนนี้เหรอ เนี่ยแม่งเจอเดชโชว์สปีดอะบนเนี้ย มาไหมล่ะ มาไหมล่ะเฮีย เฮ้ยผมว่าอุ้ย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  มันเสี่ยงไปว่ะขึ้นข้างบนน่ะ
ช่วยด้วย
อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน อย่าขึ้นเลยเพื่อนอย่าขึ้นเลยอย่าขึ้นเลยมันไม่ดีครับ ข้างบนอ่ะ
ขอบคุณนะ
ถอยมาเพื่อนมันยิงระเบิดเพื่อนมันยิงระเบิด ถอยดีกว่าครับถอยดีกว่าตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไปเถอะ อยู่ไปเดี๋ยวซวยว่ะเฮีย
เยี่ยมเลย
ไปขวาดีกว่าเราไปขวาดีกว่าเรากลับทางเดิมดีกว่าเว้ย เราต้องพาสาวบูย่าเว้ย ภารกิจของเราอ่ะ
skill cooldown อยู่
เราจะไปบวกสุ่ม9สุ่ม10เดี๋ยวเราล่วงอีก เกมเมื่อกี้มันสอนให้เรารู้ว่าเราอย่าห้าว อย่าห้าวอย่าห้าวห้าวดองดองเดี๋ยวล่วง ไปแล้วเจ็บแล้วจำเว้ย เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนเป็นก้อนหิน ไป ทางนี้น่าจะปลอดภัยครับเพราะว่าเราเคลียร์มาแล้วนะตอนแรกอะ ถ้าจะมีคนน่าจะมีมุมนู้นเลยอะ
ไปตรงนั้น
มุมนู้นเลยครับ มาป้ามาเร็ว ตามมาตามมา
ตามมา
รับทราบ
โอ้ ตามดีเว้ย
ไปตรงนั้น
การตามการอะไร โอ้ airdrop มาลงด้วยนะ นี่รถไม่เรียกด้วยนะเดินเอาด้วยเรา เจ๋งว่ะ เป็นคนเดินดินกินข้าวแกงประมาณนี้เลย นั่นไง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 ผมว่าแล้วมันต้องมีมุมนี้จริงๆด้วย อุ้ยป้าโอ้โห
Rampage.
โอ้กระโหลกร้าวเลยอ่ะแม่ป้ามาเปิดอย่างนี้ มีเปล่าวะน่ะขวามือ ขวามือมีเปล่าวะ ขอเก็บไปดรอปก่อนนะอย่าเพิ่งมายิงนะอย่าเพิ่งยิงนะใครอยากยิงอย่าเพิ่งยิงนะ อุ้ยไอ้วอ อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะคนกันเองคนกันเอง คนไทยคุยกันได้คนไทยคุยกันได้อุ้ย อุ้ยนั่นนั่นนั่น
Skill cooldown อยู่
อุ้ย เอาเพื่อนเอา มันเพื่อน เราเล่นขวาให้เพื่อนเราเล่นขวาให้ นายเจาะเลยเพื่อนนายเจาะเลย อุ้ยในบ้านนี้ เพื่อนช่วยเราด้วย บนบ้านผมประมาณ2ตัวครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดาวครับดาว
Killing spree.
อุ้ยมาแล้วนะมาแล้วนะ ป้าเมื่อกี้ยิงใคร ป้าถอยไม่ได้แล้วนะป้า ป้า ป้า ป้าป้า ฮะเพื่อนตาย ป้าโอ้ยอย่าซ้ำโอ้ป้าโอ้ my god
Killing spree.
เฮ็ดหมูผมบอเฮ็ดหมูผมทำไม ไอ้อย่าเฮ็ดหมูผมไอ้ จะเฮ็ดหมูผม สวย สวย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 โอ้ยแม่งทำหมูเราไปคนนึงว่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจตนารวมของเองเนี่ยพี่จะเก็บไว้เองว่ะน้อง พี่จะเก็บของเองไว้เว้ย อย่างน้อยๆของเองจะไปเป็นแชมป์กับพี่เว้ย ถึงเองจะไม่ได้เป็นน่ะแต่ของเองเข้ามาเป็นกับพี่ก็พอแล้ว
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวซ้ายบนจะมาปะเนี่ยอุ้ยมันโดดมันโดดนะเอ้ามันโดดนั่นน่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อุ้ยป้าสวยป้าอุ้ย เกือบว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยซ่อมเกาะไม่มีซ่อมเกาะไม่มี อย่าให้เกาะแตกอย่าให้เกาะแตก อุ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนถ้าเกาะแตกเดี๋ยวโดน อุ้ยใครยิงเราวะ ใครยิงไอ้วอลอะไรวะอ๋อ ยิงป้าเหรอ อะไรวะ เอ้าเรายิงอะไรวะอ๋อร่างแยก อ๋ออยู่นี่แล้วนี่ไง มันอยู่หนี นี่ไงอยู่นี่เหรอ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาปืนเอา
Three.
ทำไมไปล็อกตัวล้มอย่างนั้นน่ะ ไปป้าป้าเจาะป้าเจาะป้าเจาะ
skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ ซ้ายบนมาจริงด้วย
แล้ว
เชื่อว่าแล้วซวยว่ะ เฮ้ยแล้วมึงมาไงเนี่ย เอาสองทางนะสองทางเลยเอาเลยซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาเว้ย ซ้ายขวาเว้ย เรียกรถก่อน ป้ามีกระสุนไหม ป้ายังเหลืออะไรบ้าง นี่เราต้องเคลียร์ป้าเราต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ว่ะป้า ไม่งั้นเราซวย ให้มันไปโดนฝั่งนู้นยิงก่อน ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อุ้ย อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ อุ้ยเราก็เจ็บเหมือนกันว่ะ เฮ้ยเราจะไปต่อยังไงวะเนี่ยเราจะไปต่อยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮ้ยเฮีย อุ้ย อุ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะเป็นพระรองอีกแล้ว เอ้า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 เฮีย โอ้ไปไงวะเนี่ยไปไงวะเนี่ยเฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ ไอ้ชวนไทยคนไทย คนไทยเพื่อนกูคนไทย คนไทยเพื่อนเอ้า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 โอ้ โอ้ โอ้ AK มันก็ดีนะครับไปหาลองเล่นกันได้แต่มันไม่ไหวอะดิ ป้าไปแล้วเราก็อยากไปตามป้าดิโอ้โหที่สองว่ะโอ้โห แผ่นนี้เกมมันตึงครับที่สองไม่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ไหวจริงๆว่ะ เกมแรกก็ พอให้ลูกเล่นเกมนี้ก็ป้าก็ทิ้งเราไปด้วยดิโอ้ไม่ไหวจริงครับ เจอกันครับเจอกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย